สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง iPhone 6s Plus นะครับที่ผมใช้ก็คือผมซื้อมาได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ iPhone 6s Plus เครื่องนี้นะครับก็คือจะมีคำถามจากหลายๆคอมเมนต์นะครับว่าถ้าเราซื้อ iPhone ไม่ว่าจะเป็น 6s Plus iPhone 7 Plus หรือรุ่นต่างๆนะครับว่าถ้าเราซื้อในความจุ 32 กิกเนี่ยมันพอไหมมันเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะครับผมจึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าผมลงแอปอะไรบ้างแล้วก็มีการใช้งานอย่างไรนะครับ32 กิกเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะครับผมถึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยคมชัดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมใช้ Oppo F9 นะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับอาจจะไม่คมชัดหรือว่าไม่ค่อยที่จะลื่นไหลมากเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone 6s Plus ตัวนี้ผมซื้อมาเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับก็คือปี 2018 นะครับตอนนี้ก็ใช้งานมาได้ประมาณเกือบจะ 3 เดือนแล้วนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมก็จะลงแอปทั่วไปนะครับสำหรับการใช้งานโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็น Line หรือว่า Facebook นะครับการใช้งานโดยรวมนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งานได้ลื่นไหลดีนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone 6s Plus ของผมนะครับในส่วนของแอป Facebook หรือว่าการทัชสกรีนหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยยังปกติดีทุกอย่างนะครับสำหรับท่านไหนที่ลังเลว่าจะซื้อมาใช้งานดีไหมนะครับเจ้าตัว iPhone 6s Plus ปี 2019 เนี่ยผมได้ทำคลิปรีวิวหรือว่าคลิปการใช้งานการเล่นเกมแล้วก็ทดสอบแบตเตอรี่ไว้ให้ทุกท่านนะครับถ้าท่านไหนยังไม่ได้ชมนะครับรบกวนเข้าไปชมได้ในช่อง เอ็มซ่า channel ของผมนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของในตัวเครื่องในระบบของ iPhone 6s Plus กันบ้างนะครับก็คือตอนนี้ผมลงแอปทุกอย่างนะครับซึ่งเป็นแอปพื้นฐานนะครับนี่นะครับเราก็มาดูกันนะครับความจุทั้งหมด 32 กิกนะครับก็จะเหลือให้ใช้อยู่ประมาณตอนนี้เครื่องของผมเหลือให้ใช้อยู่ประมาณ 14.19 กิกนะครับนะก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับนี่ขนาดผมลงแอปนะครับไปพอสมควรนะครับมีการถ่ายรูปก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ถ่ายรูปเสร็จผมก็เอาสำรองลง iCloud นะครับนี่นะครับมาดูพื้นที่ข้างในของ iPhone ของผมนะครับว่า 32 กิกเนี่ยผมใช้ไปมันเหลือเท่าไหร่นะครับนี่นะครับก็คือใช้ไปทั้งหมด 17.8 กิกนะครับจาก 32 กิกนะครับในส่วนของแอปที่ผมลงนะครับผมเล่นเกมอยู่เกมเดียวนะครับก็คือเกม PUBG Mobile นะครับก็ประมาณ3กิกนะครับ LINE ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.02 กิกนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแอปต่างๆนะครับมี Facebook มีจุกมี Camera 360 องศามี Netflix นะครับแล้วก็มีหลายๆแอปพื้นฐานที่ผมใช้เป็นประจำนะครับพวก YouTube พวกแอปของ True Lazada หรือว่าแอปของธนาคารต่างๆนะครับนี่นะครับรูปภาพของผมมีแค่ 17.9 เมกเองนะครับก็คือถ่ายเยอะนะครับแต่ก็สำรองลง iCloud ไว้นะครับมันก็เลยเพียงพอที่จะใช้งานนะครับว่าขนาดแค่32 กิกก็จริงแต่ว่าพื้นที่เหลือใช้เนี่ยเยอะเหลือๆเลยนะครับสำหรับ iPhone 32 กิกของผมนะครับนี่นะครับแอปต่างๆก็ลงครบนะครับแต่ว่าผมก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับก็คือแอปไหนที่มันใหญ่ๆที่ iPhone ให้มานะครับอย่างเช่นพวกKeynote พวก iMovie หรือว่าแอปที่ iPhone เขาให้มานะครับผมก็จะติ๊กเป็นแอปที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับนี่นะครับแอปต่างๆก็มีเยอะนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ลงแอปนะครับนี่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของที่เขาใช้งานแอปที่ไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับเราก็ติ๊กเข้าไปเปิดใช้งานแล้วก็ติ๊กในส่วนของแอปที่มันใหญ่ๆนะครับที่เราไม่ค่อยใช้เราก็ติ๊กออกนะครับพื้นที่มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับการใช้งานแอปนะครับนี่นะครับจาก32ใช้ไป 17.8 นั่นเองนะครับก็เหลือตั้ง 14-15 นะครับถามว่าพอไหมนะครับผมว่า32 กิกเนี่ยยังไงก็พอเหลือๆเลยนะครับนี่นะครับผมเลื่อนแอปให้ดูอีกครั้งว่าผมลงแอปอะไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะครับลงเยอะนะครับสำหรับแอปที่ผมลงใน iPhone 6s Plus 32 กิกตัวนี้นะครับนี่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแอปตัวไหนที่มันเยอะนะครับผมก็ไปสำรองที่เจ้า iCloud Drive นะครับมันก็จะมีให้เราน่าจะประมาณ5กิกนะครับสำหรับเจ้าตัวแอป iCloud Drive ที่เขาให้เราใช้ฟรีนะครับเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับที่ถามผมหรือว่าข้องใจว่าเจ้าตัว32 กิกเนี่ยมันเพียงพอหรือว่ามันเก็บข้อมูลได้เยอะขนาดไหนแล้วมันจะพอไหมนะครับถ้าเราถ่ายรูปเยอะหรือว่าถ่ายวิดีโอเยอะนะครับการถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอเยอะเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอนะครับถ้าคนที่ใช้เยอะจริงๆนะครับทีนี้ผมให้ดูแบตเตอรี่ของผมที่ผมใช้มาประมาณ3เดือนนะครับเนี่ยนะครับการลดลงของเขาก็ลดเป็นกราฟที่ค่อยๆลดลงนะครับเพราะใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับในส่วนของสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยนะครับท่านก็จะเห็นว่าสุขภาพแบตเตอรี่ของผมยังดีอยู่นะครับก็คือความจุยัง 100% อยู่นะครับนี่นะครับเป็นแอปต่างๆของเจ้าตัว iPhone 6s Plus นะครับซึ่งตอนนี้ผมอัปเดตอยู่ที่ iOS 12.1.2 นะครับยังไม่อัพไป 12.1.3 นะครับนี่เป็นแอปทั้งหมดนะครับโดยรวมที่ผมใช้ใน iPhone 6s Plus 32 GB ซึ่งในปีนี้ก็ยังใช้ดีเลื่อนๆอยู่เลยนะครับถ้าท่านไหนลังเลว่าจะซื้อดีไหมนะครับมีงบประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับตอนนี้ที่ Big C ที่ Banana เขาขายอยู่ประมาณ 13,500 นะครับที่ Big C ขาย 13,790 นะครับผมไปเดินดูมาก็ราคาประมาณนี้นะครับแต่ถ้า Banana บางที่หรือว่าช่วงมีโปรโมชั่นเขาก็จะลดอยู่ที่ประมาณ 12,900 บาทนะครับนี่นะครับการทัชสกรีนหรือว่าการเล่นในส่วนของ โซเชียลต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone 6s Plus นะครับแอป Line นะครับถ้าท่านไหนใช้ Line มานานๆนะครับผมก็จะมีวิธีให้ท่านเคลียร์พวก ไฟล์ต่างๆ หรือว่าไฟล์ขยะของเขานะครับเนี่ยนะครับท่านก็สามารถเข้าไปตรงนี้ได้นะครับนี่นะครับ ตรงการตั้งค่าตรงนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนไปดูตรงที่คำว่าแชทนะครับ พอดูตรงคำว่าแชทเสร็จนะครับ เราก็ดูข้างล่างนะครับเนี่ยนะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปดูข้างล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าลบข้อมูลนะครับ คลิกเข้าไปลบข้อมูลเขาก็จะประมวลผลอยู่นิดนึงนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะมีข้อมูล cache มีรูป มีข้อความเสียง มีไฟล์นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ท่านลบเฉพาะไอ้ตัวข้อมูล cache นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรายิ่งใช้นานนะครับสำหรับ iPhone มันจะยิ่งเยอะมากๆนะครับ พอมันยิ่งเยอะมากๆ มันก็จะทำให้เปลืองพื้นที่ของเรานะครับนี่นะครับ หรือว่าท่านจะเลือกลบทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วก็กดลบนะครับนี่ขนาดผมล้างบ่อยๆ ยังมีอยู่ประมาณ 1.15 กิกเลยนะครับ แต่ปกติแล้วผมจะลบแค่ข้อมูล cache นะครับ ก็ประมาณ 800 กว่า แต่ถ้าสะสมไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะครับ5กิก6กิกก็มีนะครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่ค่อยลบข้อมูลตรงนี้นะครับไลน์มันก็จะกินพื้นที่ของเราไปเยอะพอสมควร ถ้าเราไม่ลบข้อมูลตรงนี้นะครับ นี่เป็น ข้อมูลให้ท่านนะครับ เผื่อท่านไหนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไลน์มันข้อมูลเยอะจังนะครับ ท่านก็เข้ามาล้างตรงนี้ได้นะครับ เหมือนที่ผมทำนะครับ ก็จะทำให้ท่านมีพื้นที่ในโทรศัพท์เพิ่มเยอะขึ้นนะครับสำหรับแอป LINE นะครับ แต่ถ้าในส่วนของ Facebook เนี่ยท่านจะลบแล้วก็ลงใหม่ก็ได้นะครับ Facebook ก็จะกินพื้นที่พอสมควรนะครับ ในส่วนของการกินพื้นที่เนี่ยหลักๆ เลยก็จะมีเรื่องของเกม แล้วก็เรื่องของ LINE นี่แหละครับใน iPhone ที่เขาจะกินพื้นที่ของเราเยอะนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับที่ช่องของเราหามาแบ่งปันให้กับสมาชิกของเรานะครับ ทุกท่านได้รับชมแล้วก็จะได้นำไปใช้นะครับในส่วนของท่านไหนที่ใช้ iPhone นะครับแล้วก็อยากจะเพิ่มความจุหรือว่าสงสัยว่าจะซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งความจุ 32 กิกเนี่ยมันเพียงพอไหมนะครับสำหรับ iPhone 7 7 Plus หรือว่า iPhone 6s Plus นะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าถ้าท่านใช้คล้ายๆกับผมนะครับใช้งานทั่วไปเนี่ยพื้นที่เหลือๆแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะไม่พอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายของคลิปนะครับยังไงฝากทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้นะครับท่านจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือโทรศัพท์รุ่นต่างๆก่อนใครนะครับฝากทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ